หลายปีนะครับ ออกล่า พาหากินหลายปีเบสตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ยุค แรยุคเพลงที่เป็นเทปคาสเซ็ต แล้วก็มายุคแผ่นซีดีนะครับ ไม่รู้ว่า ใครถอดปิกอัพไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่มันใช้งานมาเยอะมัน ก็เลยถูกทิ้งขว้างนะครับพอดีไปเห็น ที่ว่า กองขยะนะ นักดนตรีก็เขาก็แยกย้ายไปเล่น ต่างคนต่างแยกย้ายไปก็เลย ไปเห็นเบส อยู่ในกองขยะนะครับ เลยต้องเก็บมา เพื่อจะให้ช่าง ชุบชีวิตไม้ดีนะครับเนี่ยไม้ดีมากเลยนะครับไม้ค่อนข้างจะแห้งนะครับ คอเนี่ย ไม่รู้จะเป็นเมเปิลหรือเปล่าเนาะเดาๆเนาะ ลูกบิดอย่างดีเลยนะ เสียงก็ไม่ขี้เหร่นะรุ่นเนี้ย พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะถอดคอออกนะครับถอดคอแล้วก็ ใส่ถุงไปให้ช่าง บูรณะหน่อยนะครับเอาไว้หัดเล่นนะครับไว้หัดเล่นนะ ไว้หัดเล่นๆแก้เหงานะครับ เข้าใจว่าเนี่ยรุ่นนี้จะไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับ body เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรแต่ว่า ค่อนข้างจะแน่นนะ เดี๋ยวผมจะต้องถอดน็อตตรงนี้ออกนะครับ serial number ก็ สนิมกินไปหมดแล้วนะ คอเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะเดี๋ยวถอดคอแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องถอดคอออกนะครับ ไม่งั้นมันไปลำบากนะ ก็ซ่อมไว้ซ่อมไว้เสียดายไม้นะครับ หายากนะครับเนี่ยไม้ ที่มันแห้งอยู่ตัวแล้วนะ ไม้ที่ ทำ กีตาร์ทำ เครื่องดนตรีเนี่ยต้องเป็นไม้แห้งนะครับ body เนี่ยสีนี่มีผลต่อเสียงนะครับ ว่าจะให้ช่างเนี่ยไม่ต้องทำสีใหม่นี่สีเดิมๆนะแค่ขัดให้เป็นเงาพอ เพราะสีนี่จะมีผลต่อเสียงนะไปพ่น ถ้าไม่ได้ตำราเนี่ยเสียงไปเลยนะครับ ก็ แค่ขัดเงาแล้วก็ ใส่ปิกอัพนะ ทำคอหน่อยหนึ่งนะครับ ถอดน็อตออกก่อนนะครับ นานนะครับนะสนิมขึ้นหมดแล้วนะ ปรึกษาช่างแล้วว่า ใช้งบไม่เท่าไหร่นะ มันเป็น อาจจะ สู้รุ่นใหม่ไม่ได้นะ แต่ว่ามันเป็นคุณค่าทางใจนะ คือมันสะสมไว้อะนะ สะสมไว้ เพราะว่าพา ตะลุยหากินมาเยอะนะ เบ็ดตัวนี้นะ ผมก็เคยเล่นช่วงแรกๆนะ เสียงก็ มันก็ดีอยู่ในระดับ ในยุคนั้นนะ นี่นะครับโอ้โหน็อต ที่ยังถอดง่ายนะ คอก็ออกมาแล้วนะครับเนี่ยออกมาแล้วนะครับ จะมี fingerboard ตอนนี้แตกนะ จะต้องให้ช่าง ชุบชีวิตใหม่หน่อย เข้าใจว่าไม้ดีมากเลยนะครับ ไม้คือมันแห้งสนิทนะ คู่มือเหมือนกันนะ <laughs> พาหาอยู่หากิน มันอาจจะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้นะ รุ่นใหม่ๆมันจะอิเล็กทรอนิกส์มันจะดีกว่า แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจแล้วก็ ทำไว้นะครับ